สวัสดีครับ วันนี้มา เปลี่ยนชุดไกฉมวก Buffalo นะครับ ปืนยิงปลาแบบอัดลมนะครับ ของ Buffalo เป็น ตัวนี้นะครับของผมหกสิบห้าเซน เดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่งลกหน่อยนะครับ ถือของออกมา เป็นฉมวกหกสิบห้าครับ คือรุ่นนี้ทำออกมานี่ตัววัสดุไกเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับนี่เป็นไกเดิมตัวเก่านะครับผมเอากาวร้อนหยอดแล้วก็ใส่ ยิงแก้ขัด ส่วนตัวที่สั่งมาล่าสุดเนี่ย มันระเบิดเลยครับ ตัวไกนี่ระเบิดเลย แตกทุก จุด นะ อาจจะเป็นที่วัสดุนะครับ เนี่ย เป็นเสียงเสียงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ น่าจะทิ้งตัวนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตแกะตัวลูกดอกออกจากปืนแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแกะนะครับครั้งนี้ก็จะมีหกเหลี่ยม ขนาด เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มี แค่หกเหลี่ยมแล้วก็เป็นไขควงไขควงแบนนะครับแล้วก็เอามาผ่าผ่าลักษณะนี้ ตัวนี้ผมจะจะติดตัวไปตลอดนะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะ ถอดก็ไม่น่ายาก ที่ถอดไก เดี๋ยวเอาแกะดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่สั่งมาเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับคือสั่งมาแล้วสองชุดนะครับ แต่มันเป็นพลาสติก อันนี้สั่งเป็นสแตนเลสมาเลย ก็ น่าจะทนครับทีนี้ ไกพร้อมดาวกระจายนะครับ ตัวเกี่ยวเชือก เป็นสแตนเลสทั้งคู่ ลักษณะนี้ โอเคไม่ไม่มีความคมเท่าไหร่นะครับ จะให้ดีต้อง ต้องลบคมตรงนี้นิดนึงครับเอาตะไบถูนิดนึง เพราะว่าเชือกอาจจะขาดนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวไก เทียบกับพลาสติกกับตัวสแตนเลส อันนี้เป็นสแตนเลสแท้นะครับ ทีนี้เราก็จะมา ทำการ ถอดไกออกนะครับ ถอดก็ไม่ยากครับนี่ จะมีรู รูตัวนี้นะครับ นี่ ก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมตัวนี้แหละ เอามา เสียบเข้าไปที่รูแล้วก็ใช้ ด้ามไขควงครับ ตอกเบาๆ ไม่ต้องแรงนะครับ จริงๆเนี่ยแค่ดันออกนิดนึงมันก็ออกแล้วนะครับ ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเนี่ย ออกมาแล้ว ก็จะเป็นเหล็กแท่งประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ถอดตัวไกตัวนี้ออกมา เนี่ยเห็นไหม ข้างล่างมันก็จะเป็น เป็นสอนนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของ ฉมวกตัวนี้ก็คือลมมันจะชอบรั่วนะครับนี่ รั่วตรงนี้เราก็เอาไขควงเนี่ยนะครับเนี่ย ไขควง เสียบลงไปมันจะมีตัว สอนนะครับ แล้วก็ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเข้านิดนึงนะครับ ปัญหาลมรั่วถ้ามันไม่หนักจริงมันก็จะหายนะครับ แต่ถ้าหนักจริงๆก็ต้อง ทำการ ส่งซ่อม แต่ มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนตัวดาวกระจายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก กลัวมันไม่แข็งแรงนะครับ ไหนๆก็รื้อแล้ว ก็ มันจะมีหกเหลี่ยมนะครับ มีรูข้างบน หกเหลี่ยมข้างล่าง ก็ เสียบลงไปแล้วก็ ไขออก ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง ก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ ดึงออกมา เอา ตัวใหม่เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นพลาสติกตัวเดิม นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นสแตนเลสตัวใหม่ใส่เข้าไป นะครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับ รูตัวนี้ แล้วก็ ใส่ ตัวน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้เข้าไป จริงๆเนี่ยไม่ต้องไขออก เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยใส่ให้ตรงรูแล้วก็ หมุนเข้า พอแน่นนะครับ ไม่แน่นมาก ประมาณนี้ อีกนิดนึง โอเค ลื่นๆอย่างนี้เลย ทีนี้ก็ไก ไกแล้วก็ ง่ายๆครับ เข้าลักษณะนี้เนาะ ดูออกกันไหม เอาลงร่องนี้เลยครับ เอาลงร่องนี้ ก็มาเล็งดูรูนะครับ ว่ามันตรงรูไหม แค่นี้นะครับ ก็ใส่ตัวเหล็กตัวนี้เข้าไป เสียบเข้าไป นี่นะครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับ พอมัน ตรงฝั่งนึงแล้วก็ใช้ด้ามไขควงนะครับ ตอกเข้าไป แล้วก็ส่งเข้าไปนิดนึงครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ แค่นี้ฉมวกของเราก็พร้อมใช้งานนะครับ
ฉมวก Buffalo นะครับ เป็น ฉมวก ยิงปลาใต้น้ำนะครับ แบรนด์ไทยทำนะครับ ก็ใช้งานง่ายอยู่นะครับ แนะนำคนที่จะสั่งซื้อก็ทำเป็นไกเลสนะครับ ไกสแตนเลสตัวดาวกระจายเลสไปเลยนะครับ จะได้จบๆนะครับ ใช้งานยาวๆครับทีนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับผม